จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะทุกคน อร่อยค่ะ สำหรับสายชอบหวานๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมค่ะ ฝากชมไปบ้านญาติมาเนาะเพื่อนเอาให้เนาะ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ สวีทนะคะ ขนมหวานค่ะ อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะคะ มีอะไรสวยๆงามๆมาฝากนะคะทุกคน เพิ่งทำเสร็จค่ะ รอแต่หน้าตัวน่ารักนะคะทุกคน สวยยิ่งกว่า สีสันสดสวยมากค่ะ เพื่อนๆ ไปบ้านญาติมาเนาะเพื่อนเอาให้เนาะ ก็ สวยงามค่ะ สวยงาม ก็บอกเลยนะคะทุกคน มีอะไรสวยๆงามๆมาฝากนะคะทุกคน เพิ่งทำเสร็จค่ะ รอแต่นะไปบ้านญาติมาเนาะเพื่อนเอาให้เนาะ ก็ ทำจากแป้งนะคะ นี่ตัว ไปบ้านญาติมาเนาะเพื่อนเอาให้เนาะ ก็ สวีทนะคะ ขนมหวานค่ะ อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะคะ ทำจากแป้งนะคะ นี่ตัว ไปบ้านญาติมาเนาะเพื่อนเอาให้เนาะ ก็ อร่อยค่ะ สำหรับสาย ชอบหวานๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมค่ะ ฝากชม สีสันสวยงามไหมคะลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ สีสันสวยงามไหมคะลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ถ้าเป็นแป้งจริงๆถ้าเราไม่ต้ม ก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกันค่ะ วิธีเรา ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ นี่คือลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ถ้าเป็นแป้งจริงๆถ้าเราไม่ต้ม ก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกันค่ะ อร่อยค่ะ สำหรับสาย ชอบหวานๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมค่ะ ฝาก ชม กะทิค่ะกะทิสดก็ได้กะทิ เคี่ยวกะทิก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วน นี่คือลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ถ้าเป็นแป้งจริงๆถ้าเราไม่ต้ม ก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกันค่ะ เชื่อมใส่กะทิเขาก็จะแบบว่า ไม่เกาะตัวค่ะก็จะทำให้ กะทิค่ะกะทิสดก็ได้กะทิ เคี่ยวกะทิก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วน สีสันสวยงามไหมคะลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ นี่ค่ะ ทำแบบนี้แล้วเราเอาใส่ตู้เย็นไว้ ทำทานทีละนิดละหน่อยก็ได้นะคะทุกคนตัวน่ารักไหมคะทุกคน ไปบ้านญาติมาเนาะเพิ่นเอาให้เนาะ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมแล้วก็ วิธีเรา ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะทุก ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมแล้วก็ วิธีเรา ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ วิธีเรา ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ ทำจากแป้งนะคะ ในตัว สวีทนะคะ ขนมหวานค่ะ อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับสาย ชอบหวานๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมค่ะ ฝาก ชม ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ วิธีเรา ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม ก็บอกเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ ทุกคนเนาะก็จะได้เป็นลอดช่องสิงคโปร์ที่สวยเนาะก็ใส่น้ำเย็นแล้วก็ล้างเมือกออกให้ดีนะคะทุกคน พอเวลาเราไปใส่น้ำ ทำจากแป้งนะคะ ในตัว ทำจากแป้งนะคะ ในตัว ถ้าเป็นแป้งจริงๆถ้าเราไม่ต้มก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกันค่ะ ตัวน่ารักไหมคะทุกคน สวยงามค่ะ สวยงาม ก็บอกเลยนะคะทุกคน เชื่อมใส่กะทิเขาก็จะแบบว่า ไม่เกาะตัวค่ะ ก็จะทำให้สวยยิ่งกว่า สีสันสดสวยมากค่ะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อมและก็ น้ำกะทิค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ มีอะไรสวยๆงามๆมาฝากนะคะทุกคน เพิ่งทำเสร็จค่ะ รอแต่ น้ำถ้าเป็นแป้งจริงๆถ้าเราไม่ต้ม ก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกันค่ะ สวยยิ่งกว่า สีสันสดสวยมากค่ะ เพื่อนๆ